สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำนะครับ มาดู วัตถุดิบกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่นะครับ กระเทียม ใบกะเพรา นะครับผม พริกครับ มาม่า นะครับผม แล้วก็หมูบดนะครับ วันนี้คือเมนูพิเศษนะฮะ ยังไม่ พ้น ต้นเดือนเลยฮะ กินมาม่าซะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเมนู มาม่า หมูสับผัดใบกะเพรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มันจะออกมาเป็นยังไง แล้วมันจะแซ่บแค่ไหนนะครับผม พริกหั่นเป็นชิ้นๆครับ หั่นพอสวยงาม นี่แหละครับรสแซ่บเลย ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะฮะ แต่พริกชี้ฟ้านี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับ เผ็ดน้อย แต่ถ้าใส่เยอะก็ เผ็ดเหมือนกันครับ หอม หัวใหญ่ หั่นตามชอบเลยครับ ชอบแบบไหนก็ หั่นเอาเลยนะครับ ตั้งหม้อต้มน้ำครับ สำหรับต้มมาม่านะครับผม เดือดแล้ว ใส่มาม่าลงไปเลยนะครับ เส้นสวยงามนะครับ เหนียวนุ่ม ตั้งกระทะ เจียวกระเทียมครับ สำหรับผัดใบกะเพราเรานะ ใส่หมูลงไปเลยครับ ผัดหมูให้สุก เดี๋ยวเราจะใส่มาม่าตามนะครับ สุกแล้วเราก็ปรุงรสนะฮะ ใส่หอมใหญ่ลงไปก่อน ซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับผม แซ่บแล้วครับผม แล้วมาใส่เส้นมาม่ากันเลย ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ใบกะเพรา เป็นอันเสร็จสิ้นครับเมนูนี้ เรียบร้อยแล้วครับรสแซ่บๆของเรา ทำง่ายครับทำกินที่บ้าน หน้าตาก็พอดูได้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ